กาลเวลาก็ไล่ล่า สรรพสัตว์นำสรรพสัตว์ สู่ความตาย ถ้าเป็นไปได้แต่ละเช้าตื่นขึ้น ก็อย่าลืม ระลึกนึกถึงมรณะภัย ซึ่งภัยเหล่านี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดกับเราเมื่อไหร่ ในช่วงที่ขณะมีลมหายใจ แต่ละขณะแต่ละขณะ ก็พยายามที่จะให้มันเป็นลมหายใจแห่งกุศล ตอนนี้เราก็ มาเจริญอานาปานสติร่วมกัน มีสติรับรู้เฝ้าสังเกตลมหายใจเข้าหายใจออก ในบริเวณพื้นที่สามเหลี่ยม โพรงจมูกตั้งแต่สันจมูกลงมา ถึงริมฝีปากด้านบน ก็พอสังเกตเห็นการกระทบของลม แต่ถ้าไม่สามารถที่จะรับรู้ลมหายใจกระทบได้ ก็อนุญาตให้ สังเกตลมหายใจดึงลมหายใจยาวๆเข้าออกเข้าออกสักครู่ พอสังเกตเห็นลมสัมผัสที่ใด ก็ให้เฝ้าสังเกตที่นั่นจดจ่อต่อเนื่องกันไป ให้ได้นานที่สุดถ้ามันเผลอแวบออกไปก็กลับเข้ามา อันนี้เป็นสมถะทำให้จิตใจนั้นสงบ โฟกัสอยู่ในอารมณ์เดียว ที่เราจะไปฝึกเขาอบรมกรรมฐาน จะเฝ้าสังเกตลมหายใจอย่างนี้ติดต่อต่อเนื่องกันไป เป็นเวลา3 วัน ไม่ต้องทำอะไรเฝ้าสังเกตลมหายใจอย่างเดียวให้จิตมันอยู่ ให้มันคุ้นเคย อย่างนี้มันก็มีเทคนิค แต่ละท่าน ใหม่ๆเราไม่เคย ก็กลัวว่าจิตมันจะไม่อยู่ ก็อาจจะไปเผลอใช้คำบริกรรม ใช้พุทโธบ้างใช้อะไรบ้างหรือเข้าออกหรือกำหนดนับ อันนี้ก็ไม่ควรทำนะ มันเป็นการเพิ่มเติม ต่อไปมันก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในบั้นปลาย ตอนที่เราจะเดินวิปัสสนา ส่วนใหญ่ก็จะไปบริกรรม กำกับ กล่อม สะกดตัวเอง มันก็สงบอยู่หรอก แต่มันเป็นความสงบที่สร้างขึ้น มันไม่ได้เป็นความสงบแบบธรรมชาติ แต่เป้าหมายก็เพื่อที่จะให้จิตมันอยู่กับลมนั่นแหละ ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเพื่อมันจะเป็นบาทฐาน ในวันที่4เขาก็จะสอนวิปัสสนา ให้เฝ้าสังเกต เห็นเวทนาตามร่างกาย ก็จะมีวิธีฝึก ให้ตามลำดับ ที่จริงดูๆแล้วก็เหมือนก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่เห็นจะพิเศษอะไรก็อาจจะมีความคิดอย่างนี้ได้ แต่ถ้าบุคคลผู้ที่ศึกษามาดีแล้ว ปริยัติ ในสภาวะธรรมของปรมัตถธรรม ก็จะได้สรุปลง ที่มีสติเฝ้าสังเกตเห็นเวทนานี่แหละ เวทนาสัมโมสรณา เวทนาเป็นที่ประชุมของธรรมทั้งปวง ถ้าเราเฝ้าสังเกตรับรู้เวทนาได้ชัดเจน ก็ชื่อว่าเราได้ เห็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป ทั้งอกุศล ทั้งกุศล เพราะความคิดรู้สึกยินดี เวทนาในร่างกายก็เปลี่ยนไป ความคิดในทางไม่ดี มีปฏิฆะขัดเคืองเป็นต้น ปฏิกิริยาเวทนา ในร่างกายก็ไม่เหมือน กับความรู้สึกยินดี การที่ได้เห็นเวทนา เพื่อที่จะให้รู้เท่าทัน บาปอกุศลกิเลสตัณหาที่มันตอบโต้ปรุงแต่งออกมา ซึ่งมันเกิดจากนิสัยเดิม ที่เราปล่อยจิตปล่อยใจ ไปในเรื่องนั้นๆมันก็จะปรุงแต่งไปในเรื่องนั้นๆตามสัญญาที่เราจดจำได้ เพราะสัญญาเป็นสมุฏฐานของตัวสังขารการปรุงแต่ง ถ้าจำเรื่องราวอะไรเอาไว้ เมื่อ เอามาประสบ กุ้มคิดปรุงแต่ง มันก็จะแผ่ซ่านโดยเฉพาะเรื่องราวในอดีต ที่ผ่านมาแล้ว หรือวิตกกังวลเรื่องอนาคต นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ดังนั้นการที่มีกำลังจิตที่จะไปเฝ้าสังเกตเห็นเวทนาได้ ก็จะต้องอาศัยจิตที่มีพลังต้องมีสมาธิ ดังนั้นเวทนาที่เราจะประสบพบเจอในห้องกรรมฐาน ก็อย่าไปกลัว นั่นมันเป็นเหยื่อล่อ ให้เราได้ฝึกจิต เหมือนมีเหยื่อล่อปลาตัวใหญ่เอามาติดเบ็ด เราก็อาศัยทุกขเวทนานั่นแหละเป็นตัว เรียนรู้ฝึกจิตในการไม่ตอบโต้ปรุงแต่ง ไม่ปฏิฆะขัดเคืองไม่วุ่นวาย อาศัยการ เจริญเวทนาวิปัสสนาล้วนๆเฝ้าเห็นของจริงที่กำลังเกิดขึ้น และเปลี่ยนไปเราก็จะรู้ว่าโอ้มันบังคับไม่ได้ แต่ก็ต้องใช้กำลังจิตที่เด็ดเดี่ยวส่วนใหญ่ คนที่เข้าไปอบรมก็จะทนต่อทุกขเวทนาไม่ได้ ทนต่อจิตใจที่ซัดส่ายฟุ้งซ่านไม่ได้ ก็ไม่อยากจะให้มันฟุ้งซ่าน ก็พยายามที่จะไปหาวิธีกำหนดบริกรรม เพิ่มเติมเข้ามา ผลสุดท้ายแล้ว ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติเพราะ ไม่เข้าใจวิธีอย่างถูกต้อง แต่ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถที่จะ ลงชื่อแล้วก็ไปสอบถาม วิธีการปฏิบัติใหม่เพื่อให้มีความเข้าใจถูกต้อง แต่ส่วนใหญ่คนที่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยนี้ จะปฏิบัติได้ดีกว่าคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ที่ปฏิบัติกรรมฐานของอื่นๆมา หรือเป็นมหาปริญญาอย่างนี้ แบบเรียนสูงๆส่วนใหญ่ก็จะไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ก็เลยล่าช้าเพราะไม่มีสติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ก็ไปอยู่แต่กับสัญญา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  ก็เลยพลาดจากอารมณ์สติ กับปัจจุบัน ก็ไปเอาแต่สัญญานึกคิดปรุงแต่งมันก็เข้าทางตัวสังขาร หรือว่าคนที่เคยปฏิบัติ วิธีอื่นมา ก็ว่าวิธีนี้ไม่ถูกจริต ก็ปฏิบัติวิธีนี้จึงจะถูกจริตเรา อานาปานสตินี่เหมาะสำหรับทุกจริต คนโง่คนฉลาดคนปานกลาง ก็สามารถที่ทำได้ อานาปานสติจึงเป็นมงกุฎกรรมฐาน แล้วถามว่าทำไมจะต้องไปเข้าอบรมไปฝึกอย่างนั้นด้วย ก็เหมือนเราส่งลูกส่งหลานเข้าโรงเรียนนั่นแหละ พอได้วิธีการอ่านออกเขียนได้แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเขียนที่โรงเรียน จะเขียนที่ไหนก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราเข้าใจ หลักวิปัสสนาอย่างแท้จริง ที่ดั้งเดิมสมัยครั้งพุทธกาลที่ท่านได้ปฏิบัติมา อันนี้ ปฏิบัติตามนัยยะสติปัฏฐานสี่ล้วนๆ และเป็นการปฏิบัติที่ไม่มีสิ่งเจือปนมา เพราะว่าได้รักษาสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงรุ่นนี้เมื่อปฏิบัติตามได้ถูกต้อง กิเลสในจิตใจของคนคนนั้นก็จะ ถูกขัดเกลาถูกฝึกฝนซักฟอก ให้จิตใจของบุคคลนั้นสะอาดบริสุทธิ์โดยถ่ายเดียว อันนี้จะต้อง อาศัยความเข้าใจที่ถูกต้องและความเพียรที่สม่ำเสมอ มันก็จะเกื้อกูลเหมือนเราไปชาร์จพลังใส่แบตเตอรี่ เมื่อชาร์จพลังใส่แบตเตอรี่มันเต็มแล้ว มันก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็คือไปชาร์จมันไม่มีวิตกกังวลไม่มีปริโภทอะไร ทำให้เราวุ่นวายมันได้ปฏิบัติต่อเนื่อง แต่นี้เมื่อเราออกจากการอบรมแล้วอันไหนที่มันเป็นประโยชน์ที่เราจะมานำทำต่อ ในที่วัดที่พักที่อยู่ที่อาศัยของเรา มันก็จะเกิดประโยชน์มาก มันเป็นพลังงานที่ดี เมื่อหลายๆคนมีประสบการณ์ในการปฏิบัติ ก็หาเวลาที่จะมาปฏิบัติร่วมกัน โดยเฉพาะเช้า1ชั่วโมง เย็น1ชั่วโมงอย่างนี้ หรือจะภาคบ่าย1ชั่วโมง ให้รักษาระดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การปฏิบัติก็จะเจริญงอกงามพอกพูนยิ่งๆขึ้นไป คนที่เคยไปแล้วก็อยากไปอีก อยากไปต่อยอดความรู้ความสามารถประสบการณ์ มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นไปตามลำดับ เวลามาใช้ชีวิตในปัจจุบัน ในชีวิตจริงๆของเรา ก็จะได้มีสติและลึกรู้เท่าทันและวางเฉย ต่ออารมณ์นั้นๆได้โดยไม่ยาก เราต้องใช้ความเข้าใจทำใจของเราไม่ให้ปิดกั้น ความรู้ให้เป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ ที่ท่านอาจารย์โกนิกาปฏิบัติมาจากอาจารย์จากรุ่นสู่รุ่น อาจารย์ของท่านอาจารย์ใหญ่นั่นก็เป็นพระ พระก็สอนมีลูกศิษย์เป็นโยม โยมมีความสามารถมีประสบการณ์ ก็อยากเผยแผ่ธรรมะช่วย ในฐานะที่เป็นอุบาสกก็จัดอบรมเป็นรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นมา จนถึงมารุ่นอาจารย์โกเอนกานี่ ท่านเป็นชาวอินเดีย มีประสบการณ์ แล้วก็ไปสอนญาติพี่น้อง ผู้คนเจ้าของลัทธิศาสนาหลายๆศาสนา ก็มาปฏิบัติด้วย ก็ได้ผลเหมือนกันหมด ชาวต่างชาติทางยุโรปมาปฏิบัติ ก็ได้ผลดีเหมือนกันหมด เป็นวิธีดับทุกข์แบบสากล ไม่เกี่ยวข้องกับลัทธิ ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาวิธีการ แต่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ ออกจากจิตใจของมวลสัตว์ จึงเป็นวิธีที่สากล ถ้าผู้ใหม่ก็อาจจะตั้งข้อสงสัย ทำไมไม่เหมือนอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ขึ้นมา ทุกอย่างที่เขาทำระเบียบที่เขาออก ล้วนแต่เกิดมาจากประสบการณ์และมีเหตุผล เพื่อช่วยผู้ที่จะเข้าไปปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเป็นข้อบังคับกีดกั้นอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าช่วยให้เราปฏิบัติได้ง่ายขึ้น ที่เรามีพื้นฐานในการปฏิบัติมาดีอยู่แล้วเนี่ยเอามาต่อยอด วิธีการที่จะขูดถากถอนกิเลส ความนึกคิดปรุงแต่งตัวตัณหาอุปาทานทั้งหลาย มันก็จะได้ดีขึ้นมากขึ้น